สวัสดีค่ะ คลิปนี้นำเสนออีกหนึ่งเมนูแซ่บๆที่หลายคนชื่นชอบค่ะ นั่นก็คือตำซั่วปูปลาร้าแซ่บนัวนั่นเองค่ะ ตำซั่วปูปลาร้าเผ็ดแซ่บนัวค่ะ กินกับยอดผักบุ้งนาอ่อนๆค่ะ แช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างให้สะอาดเด้อค่ะ กินสดได้เลยค่ะ ใหม่ๆกรอบๆเลยค่ะ แล้วก็มีแคบหมูนำค่ะ แคบหมูกะทอดใหม่ๆหอมๆกรอบๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่กินแล้วเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ ตำซั่วกับแคบหมูกรอบๆนะคะ ยอดผักบุ้งนาอ่อนๆงามๆนำค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำเลยนะคะ แต่หลายๆคนก็คงชื่นชอบแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแซ่บยอดฮิตเลยล่ะค่ะ เผ็ดแซ่บนัวค่ะ